สวัสดีเพื่อนๆชาวคอหนังทุกคนเอ้ยไม่ใช่คออนิเมะทุกคนครับผมและนี่คือ reaction ตัวอย่าง Attack on Titan Season 4 ครับผมเย้ก็รู้สึกดีใจนะที่หลายๆคนยังจำได้ว่าผมชอบการ์ตูน Attack on Titan มากๆเลยมีคนขอให้ผม reaction เยอะมากทั้งในคอมเมนต์ทั้งในเพจคอมเมนต์กันมาให้พึบเลยว่าตัวอย่างมาแล้วอันนี้รู้สึกดีใจจริงๆครับที่ยังจำมันได้นะอ่ะยังไงก็แล้วแต่ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันแล้วกันนะโอ้โหหลายๆคนคงดูหมดแล้วแต่ผมขอดูนิดนึงนะว่ามันเป็นยังไงนะเห็นว่าเปลี่ยนสตูดิโอทำใหม่ด้วยเหรอสภาพกูก็เหมือนคนป่าเลยนะช่วงนี้เฮ้ยอย่าเพิ่งกลัวกูนะเว้ยกูเถื่อนจริงๆช่วงเนี้ยแล้ว reaction มันต้องออกหน้าออกตาด้วยแม่งจะมานั่งแบบไม่เห็นหน้าก็ไม่ได้อีกอะ อ่ะไม่พูดมากไปดูกันดีกว่าแล้วก็มาพูดกันนะว่ามันมีอะไรนะผมไม่เคยอ่านมังงะ อาจจะไม่รู้เรื่องนะอาจจะมาซุยคุยมั่วแล้วก็แบบให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยวิเคราะห์แล้วกันไอคนอ่านมังงะเนี่ยแม่งจะต้อง spoil แน่ๆแหละแล้วก็ตัวอย่างซับไทยนี้นะฮะต้องขอขอบคุณช่องนี้ด้วยนะฮะที่อนุญาตให้นำมา reaction นะฮะเขาทำซับไทยพอดีนะครับคือขอไปปุ๊บตอบปั๊บเลยอย่างนี้ก็ได้เลยนะจริงๆก็ขออนุญาตไปหลายช่องอยู่นะฮะไม่รู้ว่าแปลอะไรยังไงคงไม่น่าจะใช้ภาษาเยอะมั้ง แต่ก็อยากจะรู้เรื่องราวนิดนึงอ่ะช่องนี้เลยครับ Lab Kiss TV ครับก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่องที่ทำอนิเมะต่อยาวๆนะฮะใครอยากไปติดตามอนิเมะก็ไปติดตามก็ได้นะใจดีด้วยเนี่ยซีซั่น4นี่เป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วใช่ไหม final season ด้วยอ่ะหนึ่ง สอง สาม
おーい。
ใครวะ
ここは危ねえぞ。飛んでいけ。
โห
どこか。
ที่ไหนวะ
遠くへ。
เรื่องราวย้อนอดีตเหรออันนี้โอ้โหสงคราม
時期が迫ってる。次の戦士が選ばれるんだ。鎧の巨人の継承者が。
โอ้ยตัวละครใหม่เต็มเลยอ่ะไม่รู้จักเลยว่ะ อ๋อเรื่องราวก่อนปัจจุบันเหรอเนี่ยย้อนไปไกลว่ะ โอ้โหแล้วแปลกๆทั้งนั้นไอ้หมาเหล็กก็มี เหมือนแย่งกันเป็นไททันเกาะเว้ยมันบอกเมื่อกี้
今の俺にはわかる。お前たちは世界を救おうとした。そうなんだろ
う。うるさい。どうしてお前らは俺を死なせてくれないんだ。
始祖ユミルの出現から今日に至るまで、どれほどの命が巨人に奪われたことでしょう。
โหมีหลายไททันมากเลยว่ะ
しかし近年、その平和思想は淘汰され、始祖の巨人はパラディ島に住むある者に奪われました。その名はエレン・イエーガー。今ここに宣言します。
โอ้โห
パラディ島敵勢力へ宣戦布告を。
สมกับเป็น final season จัดเต็มแน่ๆเลยว่ะ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โอ้โห เอา ยังไงดีอ่ะ ก็นั่นแหละครับสำหรับ Attack on Titan Season 4 Final Season ตัวอย่างสุดท้ายนะครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับหลังจากดูตัวอย่างนี้โอ้โหต้องบอกว่าต้องรื้อความทรงจำของซีซั่น3พอสมควรเลยนะฮะระหว่างดูก็ยังมึนๆอยู่นะสำหรับผมแล้วเพราะว่ามันจบไปเป็นเกือบปีแล้วเหมือนกันน่ะดูไปก็ลืมๆหลงๆลืมๆไปบ้างนะฮะเอาความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้ก่อนนะสำหรับผมนะค่อนข้างเป็นตัวอย่างที่ทำออกมาแล้วรู้สึก อลังการไม่น้อยเลยนะฮะอย่างที่รู้กันนะว่าซีซั่น3เนี่ยปมหรือว่าปริศนาหลายๆอย่างของ Attack on Titan เนี่ยก็เริ่มคลี่คลายก็เริ่มแบบว่าเฉลยมาเยอะแล้วนะฮะโดยในซีซั่น4นี้ก็ อย่างเอเลนแล้วก็พ้องเพื่อนเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะไปบุกอาณาจักรมาเลป่ะเท่าที่จำไม่ผิดน่าจะมาเลใช่ไหม ไอ้โลกใหม่อะไรนอกกำแพงอ่ะ ตีโต้กลับอ่ะซึ่งไอ้ฉากแรกๆเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะทำไมผมถึงงงนะไปถามคนที่อ่านมังงะเล็กๆน้อยๆแบบไม่ spoil นะเขาบอกว่าไอ้ฉากเนี้ยนะฮะมันเป็นเรื่องราวใหม่ๆในซีซั่น4ที่เราจะต้องติดตามอะคนที่ไม่ได้เคยอ่านการ์ตูนหรือว่าอ่านมังงะเนี่ยไม่แปลกหรอกที่จะไม่รู้แล้วก็งงแบบผมแล้วก็เดาไปเรื่อยนะฮะไม่ได้เป็นฉากในอดีตนะแต่เป็นฉากปัจจุบันนี่แหละครับ ก็ดูแล้วเนี่ยก็ถ้าให้เดาสำหรับผมนะอันนี้ผมไม่รู้นะคงจะเป็นการทำสงครามของพวกมาเลแน่เลยมันไปจู่โจมที่ไหนสักที่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีทหารมีเด็กฝึกหัดคล้ายๆอารมณ์เหมือนพวกเอเลนตอนฝึกเป็นทหารเลยอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องราวลึกกว่านั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยต้องไปติดตามดูแหละครับจากตัวอย่างเนี้ยเท่าที่สังเกตเราจะได้เห็นคำพูดของตัวละครจากฝั่งมาเลซะมากกว่านะเขาก็เข้าใจผิดนะว่าพวกเอเลนเนี่ยก็เป็น ภัยเป็นอันตรายกับพวกเขานะดูเหมือนการพูดของพวกเขาเนี่ยจะยกว่าไอ้พวกที่มาจากพาราดิสเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันทำให้ความสงบสุขของเมืองมาเลเนี่ยเกิดความ ชิบหายนะฮะ เหมือนปลุกระดมว่าเฮ้ยไอพวกเอเลนเนี่ยเป็นฝ่ายตัวโกงเหมือนกันนะ มุมมองของพวกเขา บอกว่าเอเลนขโมยพลังไปซะด้วยซ้ำนะ ก็ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่ผมนึกไม่ออกไปแล้วมันลืมไปแล้วว่าตัวโกงเนี่ย ฝั่งมาเลเนี่ย ใครเป็นผู้คุมหรืออะไรยังไงนะเนี่ยต้องบอกว่า หน้าเขกกะโหลกจริงๆนะฮะเรื่องราวมันก็กว้างเลยนะแล้วก็เยอะด้วยอาจจะลืมๆหลงลืมไปบ้างขออภัยด้วยนะตรงนี้อาจจะคุยได้ไม่ละเอียดนะแต่ดูท่านัวแน่นอนครับพวกกองทัพของเอเลียนเนี่ยต้องเข้าไปบุกแล้วก็ตีกันแบบสงครามเป็นสงครามไททันที่แบบปะทะกันแน่นอนนะฮะแล้วฝ่ายไหนจะชนะไปหรือจะจบยังไงจะมีจุดจบแบบไหนเนี่ยต้องดูกันเองครับอันเนี้ยคนที่อ่านการ์ตูนอ่านมังงะไปแล้วเนี่ยคงจะรู้แล้วใช่ไหมอย่าเพิ่งบอกจุดจบหรือว่าอะไรยังไงแล้วกันนะ บางคนดูแต่อนิเมะเหมือนผมเยอะแน่ๆครับ เอางี้ดีกว่าถามว่า Attack on Titan Season 4 เนี่ยที่เปลี่ยนสตูดิโอเนี่ย เห็นว่าเป็นสตูดิโอแมปป้านะ อ่านงี้หรือเปล่าไม่รู้นะมัปป้าหรือแมปป้าเป็นยังไงครับสำหรับตัวลายเส้นมาวิเคราะห์ตรงนี้ดีกว่าสำหรับผมออกความคิดเห็นได้นะ เท่าที่เห็นกับการดูรอบแรกนะ แบบเผินๆนะ เฮ้ย มันก็ไม่ต่างอะไรมากนะ แต่รู้สึกว่าลายเส้นจะเล็กลงนิดนึงนะ จากที่หนาๆเนี่ยลายเส้นเนี่ยอาจจะเปลี่ยนนิดๆจนแบบถ้าคนไม่สังเกตจริงๆเนี่ยอาจจะจับไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ ทีเนี้ยต้องไปเจาะลึกกันกับพวกคอมพิวเตอร์กราฟิกแล้วแหละ เวลามีฉากบู๊ เวลามีฉากที่มันอลังการ เวลามีฉากต่อสู้กันเนี่ยทำได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ตรงนี้ที่เท่าที่เห็นเนี่ยก็แนบเนียนนะ มันก็เหมือนแบบเดินรอยจากอันเดิมแล้วก็มาปรับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง เชื่อว่าตรงนี้แฟนๆ Attack on Titan ไม่น่าจะผิดหวังนะครับ เท่าที่ดูนะ ไม่เหมือนวันพันแมนนะ อันนั้นนี่ปัญหาเลย พอเปลี่ยนปุ๊บนี่โอ้โหกุมขมับเลย มันแบบมันต่างกันมากเกินไปอ่ะแบบพอออกตัวอย่างมาคนก็สับไปตั้งแต่ตัวอย่างแล้วแต่นี้พอออกมาเนี่ยถ้าไม่รู้ว่าเปลี่ยนจริงๆเนี่ยจับไม่ได้นะจับผิดไม่ได้เลยมันก็คล้ายมากเลย แต่ครับแต่ที่น่าเป็นปัญหาจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นในส่วนของตัวละครนี่แหละครับ ตัวละครเก่าที่มีบทบาทมาตั้งแต่ซีซั่น1 2 3นี่แหละโอ้โห เรียกได้ว่าเปลี่ยนลุคไปเลยครับแต่ละตัวนี่ตอนแรกดูรอบแรกเนี่ยไม่ใช่รู้นะผมถามคนที่รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยใครใครใครอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยใช่เหรอวะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าในไทม์ไลน์ที่เขาจะเล่าซีซั่น4มันเว้นไปกี่ปีหรือเปล่า ดูมันเหมือนมันเป็นตัวละครที่ผู้ใหญ่ขึ้นอ่ะ อย่าง 1 2 3เนี่ยมันยังมีความเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเอเลนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีความเป็นเด็กอยู่แต่เนี้ยโตขึ้นมาเลยอ่ะอายุเหมือนประมาณ 20 ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถึงกับมีแฟนคลับอนิเมะ ด่าสตูดิโอใหม่เลยนะฮะว่าทำไมเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะซึ่งแฟนคลับอนิเมะอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ตามมังงะไงมังงะ ลายเส้นของตัวละครลุคอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะฮะก็ถามให้คนรู้เนี่ยเหมือนกันนะเขาบอกว่าเรื่องราวจะห่างจากภาค 3 เพียงแค่3 ปีเฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนเยอะแบบนั้นน่ะหน้าตา โอ้ยังกันเป็น10 ปีชิบหายต้องไปโทษมังงะแล้วแหละที่แบบเปลี่ยนซะเสียทรงตรงนี้อาจจะทำให้ดูแปลกๆไปนิดนึงเท่าที่ดูเนี่ยเอกลักษณ์ของลายเส้น Attack on Titan ก็คือสีหน้าของตัวละครที่มีความสลดมีความกลัวมี สีหน้าแววตาที่แบบ ให้เรารู้เลยว่าไอ้ตัวละครนั้นมันนึกอะไรมันคิดอะไรมันมีอารมณ์อะไร เวลาแบบจิตตกก็จะมีแบบ สีหน้าเห็นขีดไหมเห็นแล้วว่าโอ้โหมันเครียดมันจิตตกมันกำลังเสียใจอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่นะซึ่งสตูดิโอใหม่ก็ไม่ได้ทิ้งตรงนี้ไปนะครับทำให้มันน่าจะแบบเกิดความอารมณ์น่ากลัวเกิดความอารมณ์ระทึกอะไรแบบนี้ความพิเศษของซีซั่น4นี้อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นพวกเหล่าไททันใหม่อะท้ายซีซั่น3เนี่ยไททันหมาที่มีหน้ากากเหล็กเนี่ยก็โผล่มาแล้วนะครับในซีซั่นนี้ในตัวอย่างนี้ก็ยังได้เห็นตัวใหม่ๆมั่งนะแปลกๆเนี่ยไททันสิงโตนะฮะเหมือนสิงโตชิบหายแล้วก็เหมือนใส่หน้ากากกระดูก แล้วก็มีไททันที่ตัวขาวเลยโอ้โหแล้วดูเหมือนจะมีอาวุธเป็นค้อนอีกด้วยเนี่ยอย่างนี้เรียกไททันค้อนหรือเปล่าวะโอ้โหแล้วแบบปาดเปรียวอย่างนี้เอเลนจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ยพวกเอเลนแล้วก็พรรคพวกเนี่ยจะต้องไปบุกโลกใหม่จะต้องไปบุกตัวโกงที่มีกองทัพไททันคือเหมือน สู้กันแบบตัวๆกับพวกไททันเกราะไททันยักษ์อะไรอย่างนี้ก็ลำบากกันแล้วถ้าสมมติเจอลุมทีเดียวจะเป็นยังไงอ่ะแต่รู้สึกเอเรนเนี่ยแกก็จะมีหลายพลังใช่ไหมโอ้ยต้องฟื้นความทรงจำกันแบบเยอะเลยนะมีใครแบบว่าลืมบ้างไหมดูตัวอย่างนี้แล้วแบบแม่งตึ๊บเหมือนกูเนี่ยหรือว่ากูจะเป็นคนเดียววะเนี่ยที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ สงสัยจะต้องซื้อมังงะมาอ่านเพิ่มเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะอ่านมังงะมากเลยว่ามันดีเท่ากับอนิเมะไหมอะไรเงี้ยมีความสงสัยมานานแล้วอ่ะอันนี้น่าจะเป็นอามินนะในร่างของไททันยักษ์หน้าเป็นอามินชัดเจนนะแล้วในซีซั่นนี้ไททันทั้ง9เนี่ยก็น่าจะมาปรากฏตัวกันครบแล้วล่ะเนาะเท่าที่แบบเขาเกริ่นว่ามีไททัน9ตัวใช่ไหมพูดอะไรมากไม่ได้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จะบอกว่ารอดูแล้วกันครับขออภัยด้วยนะที่ไม่มีข้อมูลหาอะไรเลยนะ <laughs> โอ้แต่รู้ว่าอยากดูแล้ว ฉายวันไหนอะ final season มีกำหนดฉายที่ญี่ปุ่นเดือนตุลานะครับโอ้โหนานอยู่พอสมควรนะอดใจรอกันนิดนึงแล้วก็อาจจะมีตัวอย่างใหม่ด้วยนะครับไปก็แค่นี้แล้วกันนะครับก่อนจะลาจากไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องที่ donate มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับคลิปนี้นะครับมีคุณกฤษดาดอนปัด20 บาทคุณกาญจนพลเขมวิลาศ 5.23 บาทคุณศรีฤทัยตันวิสุทธ์50 บาทเลยนะครับเยอะสุดเลยในวันนี้คุณพัฒนศักดิ์รักหนู10 บาทคุณภูวเนศขันธวิชัย20 บาทและก็คุณลนิดาพุทธวงศ์20 บาทครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนเข้ามาเป็นกำลังใจเยอะเลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับ Reaction ตัวอย่างหนังแล้วกันอาจจะมีเรื่องไหนน่าดูนะครับโอ้โห